เนาะ เพิ่นก็แล้วเป็นที่เรียบร้อยเนาะ เพิ่นก็ได้ถ่ายรูปเป็นที่ระลึกเนาะ พ่อแม่พี่น้องเนาะ เนาะ นี่ก็คือจัวบวชใหม่เนาะ นี่นะคะ
มาหน่อยนะ มาพี่ มาพี่
สบายดี สบายดีและสวัสดีเนาะ พ่อแม่พี่น้องเบิดสุผู้สุคน หรือว่าสิเป็นฝั่งไทยฝั่งลาว หรือว่าต่างประเทศก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาววาสนาคือเก่าเนาะ มื้อนี้สาววาสก็มาแสดงความเสียใจนำแม่สีเนาะ ที่ว่าสาววาสได้เคยถ่ายทำให้ FC เบิ่ง ที่ว่าแม่สีเพิ่นอยู่คนเดียว ลูกเต้าเพิ่นก็ไปทำงานหาเงินเนาะ เพิ่นก็เหงา เพิ่นเปิดใจหาคนเพื่อนคุยหั้นนะ พ่อแม่พี่น้องเอ้ย ก็ FC ก็คือสิฮู้ดีอยู่เนาะ เพิ่นก็อายุเพิ่นก็ 60 ปีหั้นแหละ พ่อแม่พี่น้อง เพิ่นก็ได้จากโลกนี้ไปเนาะ บ่ฮู้ว่าเพิ่นเป็นโรคหยังหรือว่าเป็นพยาธิหยังอะไร พ่อแม่พี่น้อง เพิ่นก็ไปแบบจากโลกนี้ไปแบบกะทันหันเนาะ แบบบ่ฮู้สาเหตุหยังเลย บ่ฮู้สาเหตุว่าเพิ่นเป็นมาเป็นโรคหยังเนาะ เพิ่นก็เป็นโรคประจำตัวเพิ่นมาแต่เก่าหรือแต่ก่อนนั่นแหละ พ่อแม่พี่น้องเอ้ย เพิ่นจะได้แบบไปแบบไวๆ แบบไปจากไปแบบไวๆ นี่เนาะ ก็แสดงความเสียใจนำเพิ่นเนาะ สาววาสก็เนาะเสียใจ แสดงความเสียใจนำครอบครัวของเพิ่นเนาะ ก็ได้มาแจ้ง FC ให้ FC ฮู้ทราบนำกันเนาะว่าเพิ่นบ่ได้อยู่นำโลกนี้แล้วเนาะ พ่อแม่พี่น้องเนาะ ก็มื้อนี้ก็เป็นมื้อส่งสการของเพิ่น พ่อแม่พี่น้องเอ้ย ก็เป็นมื้อส่งสการ เป็นมื้ออันปลงเพิ่นนั่นแหละ เฮาก็สิมาร่วมงานนำกันเด้ พ่อแม่พี่น้องเอ้ย ร่วมงานนำเพิ่นเนาะ มาทำบุญกินบุญ ทำบุญกินทานและทำทานเนาะพี่น้องเนาะ ก็มาผู้ใดใจดีใจบุญอยากซอยเหลือเพิ่นก็ซอยมาได้เนาะ พ่อแม่พี่น้องเนาะ ก็สอบถามเข้ามาได้ อยากทำบุญทำทานนำเพิ่นก็เนาะ เพราะว่าเพิ่นก็ได้จากไปแล้ว พ่อแม่พี่น้องเอ้ย อยากเฮ็ดบุญเฮ็ดทานก็สามารถสอบถามเข้ามาหาสาววาสได้เนาะ ก็แล้วแต่ใจเมตตาสิไผอยากสงสารเมตตาศรัทธาอยากทำบุญทำหยังนำเพิ่นเนาะ ก็ไปเบิ่งไปชมนำกัน แล้วก็พี่น้องเอ้ยก็ไปนำกันเลย เพราะว่าไปร่วมงานนำกันเลย พ่อแม่พี่น้อง เนาะ พ่อแม่พี่น้องกำลังออกไปปราสาทเนาะ กำลังจะเดินทางออกปราสาท เพราะว่ามันก็บ่ายโมงแล้ว ตอนนี้เนาะ บ่ายโมงแล้ว ก็ให้พระไปก่อนเนาะ แล้วก็แม่ขาวก็ได้ขี่รถอีกคันหนึ่งก็ไปไกลเติบ แม่ขาวกำลังออกไป มีแต่แม่ขาวเนาะ อาศัยแซ่จะเต็มรถเนาะ แม่พี่น้องเนาะ แต่คนบวชชีกับเพิ่นก็หลายเนาะ แม่พี่น้องเนาะ นี่คือรถแม่ขาว เพิ่นกำลังสิออกไปก็ให้แม่ขาวหรือว่าแม่ซี่ได้ออกก่อนกับพระก่อนเนาะ ตอนนี้เพิ่นกำลังเอาลงจะได้ไปปราสาทกันแล้ว พ่อแม่พี่น้องเอ้ย รถขึ้นก็ได้ออกไปแล้วเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ และก็พวก เฮาก็สิออกไปตามดังขึ้นเนาะ สิได้ออกไปตามดังขึ้นก็ขี่รถไปพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ก็มันก็ไกลเติบเนาะ ปราสาทจากเฮือนแม่สีกันเนาะ แม่ซีก็ได้มารอหน่อยเนาะ แม่ซีคือหลายแท้นี่เนาะ โอ้ย หลายนังแม่ซี จักคนได้เนาะนี่เนาะ สบายดีกัน สบายดี สบายดี <laughs> หลายคน 10 คนบ่
16
16 คน <laughs> มา ขึ้นก็มาได้เนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ ก็มาฮอดปราสาทกันไปที่เรียบร้อยเลยเนาะ ก็มาฮอดแล้วก็คนก็หลายพอสมควรเนาะ ก็แม่ขาวก็หลายหลาย 16 คนเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ แม่ขาวหรือว่าแม่ซี
ย่านรถมาทางนั้น
แม่ขาวหลายเกินเนาะ แม่ขาวหลายโพด
นั่นตูดมันย่างไวเนาะ
ก็แสดงความเสียใจนำเพิ่นเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ เพิ่นก็ได้มาฮอดปราสาทแล้ว
เราก็สิถ่ายทำกันยากๆ แน่นี่ก็ได้โอกาส
โดย
ฮะ
คนมาก็หลายเนาะ
มาครั้งแรก
ก็หลายพอสมควรคนมาส่งสการกันเนาะ
อีกอย่างก็อยู่อันบ้านไกลแน่ ช่วงนั้น
ค่ะ ถ้าบ่เกี่ยวข้าวคนก็คือสิหลายอยู่เนาะ เกี่ยวข้าวคนก็เลยแบบว่าบ่หลายปานใด พ่อแม่พี่น้องก็ยังหลายอยู่ เพราะว่า โอเค แต่ส่ำนี้เนาะ หมู่บ้านเฮาก็ใหญ่เติบไปพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ก็ทางมันก็อยากแคบๆ ลำบากหน่อยนึงเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ ทางก็อยากจุกจิกจุกจิกหน่อยนึง นี่ก็มาฮอดปราสาทเป็นที่เรียบร้อยพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ของพ่อเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ เพราะบ้านเฮามันยังบ่มีเมรุเนาะ ก็เลยต้องจูดกองฟอนเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ
น้ำน้อยนะ น้ำใหญ่นะ น้ำน้อยนะ แหลม
ก็เก็บบรรยากาศเก็บให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งเนาะ ก็แสดงความเสียใจนำแม่สีเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ พระเพิ่นกำลังสิเข้าไปทำพิธีเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ ให้พระเขาทำพิธีแล้วเนาะ แล้วก็พวกเขาจะได้เข้าไปวาง อะไรเพิ่นเนาะ คนบวชนำเพิ่นก็หลายอยู่เนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ ก็จัวก็หลาย แม่ชีก็หลายเนาะ เพิ่นก็มีบุญอยู่เนาะ ลูกหลานเพิ่นหลายเนาะ
ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา พุทธัสสะ นะโม
ไป อ่ะ ย่างไปเลยเนาะ อ้ายแม่ขาว โดยย่างไปเลยเนาะ ผู้ไปบอกทางสีแก่ก่อน ไปบอกก่อน อันทีหลังก็ได้นะ ตัวก็จะเฝ้าเข้าไปวาง ต้องให้ยาทานยาครูไปพิจารณาผ้าบังสุกุลซะก่อน
เนี่ยเลย
จึงมีวางเข้าไปได้เนาะ แดดฮ้อนหน่อยหนึ่งก็อดเอาเนาะ พ่อแม่พี่น้อง บ่กี่นาทีดอก เดี๋ยวก็แล้วละ โดยถือว่าครบเนาะ ทั้งแม่ขาวสององค์ แล้วก็จัวองค์หนึ่ง ขอกราบอาราธนานิมนต์ทางครูบาอาจารย์เนาะ ออกพิจารณาผ้าบังสุกุลลำดับต่อไป นิมนต์ขอหน่อย เตรียมเด้อ เจ้าภาพเนาะ เตรียม
อ่ะ รับพร อนิจจา วะตะ สังขารา อุปาทวายะธัมมิโน อุปปัชชิตวา นิรุชฌันติ เตสัง วุปะสะโม สุโข อนิจจา วะตะ สังขารา อุปาทวายะธัมมิโน อุปปัชชิตวา นิรุชฌันติ เตสัง วุปะสะโม สุโข สัพเพ สัตตา มะรันติ จะ มะริงสุ จะ มะริสสะเร ตะเถวะหัง มะริสสามิ นัตถิเม สังสโย ยะถา วาริวะหา ปูรา ปะริปูเรนติ สาคะรัง เอวะเมวะ อิโต ทินนัง เปตานัง อุปะกัปปะติ อิจฉิตัง ปัตถิตัง ตุมหัง ขิปปะเมวะ สะมิชฌะตุ สัพเพ ปูเรนตุ สังกัปปา จันโท ปัณณะระโส มะณิ โชติระโส ยะถา สัพพีติโย วิวัชชันตุ สัพ ตุ มา เต ภะวัตวันตะราโย สุขี ทีฆายุโก ภะวะ อะภิวาทะนะสีลิสสะ นิจจัง จัตตาโร ธัมมา วัฑฒันติ อายุ วัณโณ สุขัง พะลัง อะยัญจะ โข ทักขิณา ทินนา สังฆัมหิ สุปะติฏฐิตา ทีฆะรัตตัง หิตายะ ฏัตถานะโส จะ อะยัง นิทัสสิโต เปตานะ ปูชา จะ กะตา อุฬารา พะลัญจะ ภิกขูนะมานุปปะทินนัง ตุมเหหิ ปุญญัง ปะสุตัง อะนัปปะกันติ
ກໍຖືວ່າແລ້ວແລ້ວເນາະ. ລຳດັບຕໍ່ໄປ ຂ້ານ້ອຍຂໍກາບອາລາທະນານິມົນທາງຄູບາອາຈານ ຫຼືວ່າຈົວ ເຂົ້າໄປວາງດອກໄມ້ຈັນໜ້າສົບເນາະ.
ຈະໄດ້ໄປຈູດໄດ້.
ດຽວເພິ່ນເອົາດອກ. ດຽວເພິ່ນເອົາ.
ຫຼີກທາງໃຫ້ຄູບາເດີ ຫຼີກທາງໃຫ້ຄູບາ.
ຂໍກາບອາລາທະນານິມົນຢູ່ທີ່ຂ້າງໆສາກ່ອນເນາະ. ຂໍກາບອາລາທະນານິມົນທາງແມ່ຂາວມາເອົາດອກໄມ້ຈັນເຂົ້າໄປວາງໜ້າສົບເປັນລຳດັບຕໍ່ໄປ. ຂໍແຜ່ບັນດາຍາດຕິພີ່ນ້ອງລູກຫຼານຂອງເພິ່ນໄປຖ້າລ້າງມືລ້າງຕີນໃຫ້ທາງຄູບາອາຈານແດ່ເດີເນາະ. ມີຢູ່ບໍ່ ຢູ່ຂ້າງນອກນະ ມີຢູ່ບໍ່? ໂດຍ ຖ້າມີແລ້ວກໍດີເນາະ. ເຈົ້າພາບແມ່ຂາວຄືກັນເນາະ ຫຼັງຈາກວາງແລ້ວກໍໄປຢູ່ທາງຫົວລົດກ່ອນກໍໄດ້ ເພາະວ່າສ່ຽວເຮົາຊິໄດ້ຖ່າຍຮູບເກັບໄວ້ເນາະ ເປັນທີ່ລະລຶກ. ໃຫ້ແມ່ຂາວວາງກ່ອນເນາະ ຈຶ່ງແມ່ນບັນດາຍາດຕິພີ່ນ້ອງແຂກບັນດາທ່ານເນາະ. ຈັບເອົາໂລດເນາະ ດອກໄມ້ຈັນນີ້ຂອງໃໝ່ເບິດເນາະ ຈັບເອົາໂລດ ໃສ່ແລ້ວເນາະ. ຂ້າພະເຈົ້າຂໍສະແດງຄວາມເສຍໃຈມາຍັງຄອບຄົວຂອງແມ່ສີເນາະ. ແມ່ນບໍ່? ຊື່ລາວແມ່ສີ ລອງອາຍຸ 58 ປີເນາະ. ຂໍຂອບໃຈ ຂ້າພະເຈົ້າຂໍຂອບອົກຂອບໃຈອີກເທື່ອໜຶ່ງ ເຈົ້າພາບເນາະ ລວມໄປເຖິງລູກຫຼານຂອງເພິ່ນທີ່ໄດ້ເອີ້ນຫາທີມງານໂຈ້ລຸງໂລດບໍລິການໂລງສົບ ໄດ້ມີກຽດ ໄດ້ມີໂອກາດວາລະສຸດທ້າຍນີ້ໄດ້ມາບໍລິການ. ຂ້າພະເຈົ້າຕາງໜ້າທີມງານ ຂໍສະແດງຄວາມຮູ້ບຸນຄຸນ ຂອບອົກຂອບໃຈ ແລະ ກ່າວໄຊໃຫ້ພອນທາງເຈົ້າພາບ. ຂໍໃຫ້ເຈົ້າພາບຂໍຈົ່ງຫາຍທຸກ ຫາຍໂສກ ຫາຍໂລກ ຫາຍໄພ ຂໍໃຫ້ມີແຕ່ສິ່ງດີໆບັງເກີດ ປາດຖະໜາສິ່ງໃດຂໍໃຫ້ໄດ້ສິ່ງນັ້ນ ສົມດັ່ງມຸ່ງມາດປາດຖະໜາທຸກປະການເນາະເຈົ້າພາບ.
ຫຼັງຈາກແຂກບັນດາທ່ານເຮົາວາງດອກໄມ້ຈັນຮຽບຮ້ອຍແລ້ວ ກໍຂໍກາບອາລາທະນານິມົນທາງຈົວບວດໃໝ່ ລວມເຖິງແມ່ຂາວເນາະ ເຂົ້າໄປຖ່າຍພາບ ຫຼືວ່າຖ່າຍຮູບເກັບໄວ້ເປັນທີ່ລະລຶກຂອງບັນດາຜູ້ຈາກໄປເນາະ. ຂອບອົກຂອບໃຈຫຼາຍໆເດີ ທາງຍາດຕິພີ່ນ້ອງບ້ານໂຄກໃຫຍ່ເຮົາ ຫຼືວ່າພີ່ນ້ອງບ້ານໃກ້ບ້ານໄກທີ່ມາຮ່ວມງານ ສະຫຼະເวລາອັນມີຄຸ້ມຄ່າຂອງທ່ານ ມາຮ່ວມໃນງານຊາປະນະກິດສົບຂອງແມ່ເຖົ້າສີ ລວມອາຍຸ 58 ປີນີ້ເນາະ. ຂໍຕາງໜ້າເຈົ້າພາບອີກເທື່ອໜຶ່ງ ຂໍກ່າວໄຊໃຫ້ພອນທາງແຂກບັນດາທ່ານ ຂໍຈົ່ງມີແຕ່ຄວາມສຸກຄວາມຈະເລີນ ຫາຍທຸກຫາຍໂສກ ຫາຍໂລກຫາຍໄພ ຂໍໃຫ້ມີແຕ່ສິ່ງດີໆບັງເກີດ ປາດຖະໜາສິ່ງໃດຂໍໃຫ້ໄດ້ສິ່ງນັ້ນ ສົມດັ່ງມຸ່ງມາດປາດຖະໜາທຸກປະການ. ຂໍຂອບອົກຂອບໃຈ.
ເນາະ เพิ่นก็แล้วเป็นที่เรียบร้อยเนาะ เพิ่นก็ได้ถ่ายรูปเป็นที่ระลึกเนาะ พ่อแม่พี่น้องเนาะ เนาะ นี่ก็คือจัวบวชใหม่เนาะ และนี่นะคะ
น้อยมาพี่ มาพี่
โอ้ย จะน้อยเอาอยู่ ไปอยู่พร้อมเป็นไห้เลยมา ไป จับหนึ่ง
ถ่ายเลย ถ่าย ถ่ายดิ
หนึ่ง สอง ออกกันเลย หนึ่ง สอง สาม
กะเรียบร้อยเนาะ พ่อแม่พี่น้องเนาะ ภารกิจก็เสร็จสิ้นไปแล้วเรียบร้อยแล้ว เฮาก็สิได้ขอตัวเดินทางกลับบ้านเนาะ ก็ค่ำแล้ว ประมาณบ่าย 3 โมงกว่าเนาะ แล้วก็เดินทางกลับบ้านแล้ว บัดนี้พ่อแม่พี่น้องก็สิได้ลาคลิป ก็ขอขอบคุณขอบคุณ FC เด้อ ที่ให้กำลังใจสาวาสมาโดยตลอดเนาะ ก็เป็นกำลังใจให้สาวาส สาวาสก็สิได้ร่ำลาแล้วเนาะ กล่าวคำว่าสบายดีและสวัสดี